ลิ้นติดโปรแฟร์ เผือกตอนบ่ายค่ะฟังนี้ต่อเลยค่ะ
วันนี้นะคะลิ้นติดโปรของเรามาเยือนเผือกร้อนตอนบ่ายเพราะอยากจะมาบอกทุกคนว่าเรามีงานดีๆมาถึงแล้วนะคะนั่นก็คืองานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญค่ะ
ยี่สิบสองกันยายนนี้นะคะถึงตุลาคมนี้ที่เซ็นทรัลคอร์ทนะคะชั้นหนึ่งศูนย์การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์ค่ะ
ค่ะคุณอันนี้เป็นร้านใหม่ล่าสุดแล้วก็ต้องบอกว่าร้านนี้คุณภาพจริงๆหอยจ๊อปูแม่วรรณาค่ะ
เปิดมากว่าสามสิบปีที่เด็ดของร้านต้องยกให้จ้อปูไส้ทะลักเลยนะคะ
ตัวนี้
ไส้นะกรรเชียงปูเน้นๆไส้แน่นๆทำสดใหม่ทุกวันวัตถุดิบนี่ส่งตรงมาจากเรือชาวประมงเลยค่ะ
คือจุดเด่นของร้านเขาเนี่ยนะคะถ้าบอกพูดถึงร้านแม่วรรณานะจะต้องเป็นเรื่องของเนื้อปูที่เขาใส่เนี่ยเนื้อปูมันทะลักแบบนี้คุณผู้ชม
อีกเนียงก็เด่นค่ะคุณท็อปค่ะแห่กลืนกุ้งแชบ๊วยเนื้อนี่มันหนึบเด้งทอดกรอบอร่อยมากๆเลยและนี่ก็คือหอยจ้อปูแม่วรรณาในงานเราค่ะ
อ่าเป็นความภูมิใจนะคะ
ค่ะ
หนึ่งในร้านที่บอกมาถึงอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ Chef's Table to Deliver by Chef Gor นะคะ
เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะซึ่งบอกหากินยากมากเลยทรัฟเฟิลนี่ก็เป็นทรัฟเฟิลแท้ๆเลยรสชาติจะกลมกล่อมหอมละมุนนะคะของทรัฟเฟิลแท้ๆเลยแล้วก็ไม่ฉุนเหมือนกลิ่นที่ปรุงแต่งนะคะ
ใช่
ทานคู่กับสเต็กเนื้อหมูสเต็กเนื้อหรือสเต็กแซลมอนทานคู่กับครัวซองเนยสดชิ้นโตก็ได้นะคะเป็นครัวซองที่เรียกชิ้นโตหวานฉ่ำเนยนะคะอบใหม่ทุกวันทำเป็นซอสทานคู่กับพาสต้าได้ด้วยเลยนะคะ
อร่อยอร่อยมาก
ราคานะคะลดมากๆเลยซุปหนึ่งกระปุกแปดสิบบาท
เท่าไหร่ฮะ แปดสิบบาทนะกระปุกนี้นะไปกินในห้างในร้านหรูในภัตตาคาร
อ่า สองสามร้อย
ไม่ได้
ทั้งหมดนี้ค่ะอยู่ในงาน
ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญนะคะพามาอิ่มหนำสำราญอร่อยติดใจกับร้านเด็ดๆกับเราได้ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะที่เซ็นทรัลคอร์ทชั้นหนึ่งศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ
สิบวันเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เจอกันนะคะชาวลิ้นติดโปรรวมกันกับชาวเผือกร้อนตอนบ่ายค่ะ